สุขสันต์วันเกิด Happy birthday แม้ฉันจะไม่ได้เจอ แต่อยากส่งผ่านเพลงนี้ไปสุขสันต์วันเกิด Happy birthday ขอให้เธอมีความสุข เท่านั้น ฉันก็สุขสันต์ใจ Happy birthday แม้ฉันจะไม่ได้เจอ แต่อยากส่งผ่านเพลงนี้ไปสุขสันต์วันเกิด Happy birthday ขอให้เธอมีความสุข เท่านั้น ฉันก็สุขใจ
สวัสดีลิน ว่าไดสาวอุบลคนโกกินโม่กับเขา ตั้งแต่ก่อนหูจักกับเจ้ามาเด้อลินนา เจ้าพาเจ้าก่อกินของกับแก้ว ลวกผัก กินดูคักเป็นอันหน่อไม้นั่นนะเจ้าก็มาแต่ไสโดยประเด็นกับพาข่อยกินยังข่อยขี้แตกเมิด กำลังเงืดหลายคัก เว้ากับเว้าหลายแล้วเนาะ ข่อยสิให้พรเจ้าเด้บัดนี้เจ้าพนมมือขึ้นเด้อ พนมมือขึ้น รับศีลรับพรจักหน่อยบัดนี้ จักสิบอกอีหยังเนาะ ค่ะ ข่อยบ่รู้เรื่องนี่ทุกสิ่งทุกอย่างข่อยบ่รู้มื้อนี้พาข่อยเฮ็ด อ่า ในวาระนี้นะคะก็ ขอให้รินามีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนา ที่สำคัญคืออยากได้อะไรก็คิดเอาจะได้สมดังที่ใจตัวเองอยากได้นะคะรินา เอ่อ อัน รินา <laughs> สอน ข่อยจะสิบอกอีหยัง คือกระบอกมันไม่ข่อยเตรียมจักเม็ดแล้วโลด ยาซันมันสิบ่งาม
อีบ่อยหัวตัวละ
รินนา ข้อยฮักเจ้าหลายหลาย เนี่ยนี่เอาของมาฝากข้อยนำเด้อ อย่าลืมกินหอมข้อยเด้อลิน มีความสุขหลายๆเด้อ Happy Birthday
บ๊ายบาย
ให้สมหวังให้สมหวังกับไอ้วีรบุรุษสุดที่รักเจ้าเด้อ ท้ายนี้ บ๊ายบาย โชคดี
หวัดดีลิน เมย์เดี๋ยวนี้ <laughs> จำได้บ่ <laughs> อยู่นำกันมากะ เทอมหนึ่งแล้วสิขึ้น ปีสองแล้วก็ หนึ่งในวันเกิดของเจ้า ซึ่งข่อยบ่ทันรู้เรื่องอีหยังเลยข่อยเกือบเฮ็ดแผนมันแตก <laughs> กำลังแปรงฟันอยู่มันมันบอกว่าเฮ็ดอีหยังบ่บ่รู้ข่อยก็แล่นขึ้นไปหาเจ้า ข่อยเกือบเฮ็ดแผนแตกอีหลีอืมอันแบบว่าก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่าให้คำปรึกษาอีหยังเกี่ยวกับ นั่นล่ะ <laughs> เกิดคงสิได้ปรึกษากันต่อไปเพราะมีแนวโน้มว่าสิดีแหละบ่ดีแหละแต่ก็ขอบใจหลายๆที่แบบอยู่เคียงข้างเป็นหมู่ที่ดีเออแล้วก็พาสนุกสนานตลอดคันมื้อใดเจ้า คันมื้อใดเจ้าบ่หัวนี่ก็คือว่า <laughs> มื้อนั้นก็คือแบบก็จัง ต้องมีอิหยังแบบแปลกๆแน่ๆเลยเออก็ขอให้เจ้ามีความสุขกับเอ่อคนที่เจ้าฮักแล้วก็ขอให้ได้แฟนหล่อๆรวยๆได้เกรดเอทุกวิชา โอเคสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday บ๊ายบาย
สวัสดียาย กะ เขินวะ <laughs> เออ กะสิเขายี่สิบปีแล้วเนาะ <laughs> อยู่ทำกันมา อุ้ยเปล่า
เอาเลยเอาเลย
ก็ อยู่กับรินนามาหนึ่งปี ขอบคุณที่ดูแลกัน ก็
ใจน้อง ก็แจ้งว่าเสร็จตื่นนะ
ยาย กะ จากไหนว่าว่าสิหายแล้ว
ใส่เลยอ่ะ
ได้สั่นแล้วเหรอป้า
พูดเลย
ก็ขอบใจมากที่ดูแลเขามาตลอด
ผ่านมาอะไร มันวันเกิดหรือมันวันอะไรนี่
รินนาเป็นเพื่อนที่ดีมาก แล้วก็ รู้สึกประทับใจ แล้วก็ รู้สึกว่า <laughs> โชคดีที่ได้พบกับเธอ โอ้ยยายมันไม่ยังสิเว่าแล้วล่ะซึ่ง <laughs> กะบอกในห้องเดียวว่า ขอให้เป็นหมู่กันจั่งซี้ตลอดไปแล้วก็ รักรินนาเสมอ Happy Birthday นะ <laughs> พอแล้ว
Hi รินนาเซอร์ไพรส์ไม่จ้าค่ะก็เนื่องในโอกาสที่รินจะอายุครบ ยี่สิบ ปีคือเลขสองแล้วเหรอแก แก่มาก ก็อวยพรละกัน Happy Birthday to you ขอให้รินมีความสุขมากๆเนาะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา แล้วก็ได้แต่งงานเร็วๆกับหมาน้อยแกนั่นแหละ ไอ้หมูมูอะไรนะ ก็ตั้งแต่รู้จักรินมารินก็เป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆนะ ไม่ไม่เคยมีวันไหนที่จะไม่คิดถึงแกจริงๆ แล้วก็ happy มากเวลาอยู่ด้วยแบบว่า กินมาม่า กินอะไรลวกผมลวกผักอะไรก็ไม่รู้จะไม่เคยกินเลยนะอยู่บ้านอย่างเงี้ยทุกอย่างนี้ฉันเป็นคนคิดเองแหละแก เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม รู้สึกดีมากตั้งแต่วันแรกที่เจอ ขอบใจมากที่เป็นหลายๆอย่าง ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปสำหรับมิตรภาพดีๆที่ผ่านมาก็ขอบคุณจริง ๆ ที่ให้ความจริงใจกับเพื่อนคนนี้แล้วก็แมงโมเราทุกคน ก็ดีใจที่ได้มีมาเจอเพื่อนอย่างริน สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้รินมีแต่ความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็สมหวังกับทุกเรื่อง สุดท้ายก็มีความสุขมากมายนะเพื่อนรักเสมอ Happy Birthday จ้า
สวัสดีครับ เวียมาแล้วครับหนูปุ้ยยี่สิบเอ็ดบอกว่าพี่เวียอวยพรวันเกิดหน่อย ขอให้น้องมีความสุขเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ มีแฟนหล่อๆ แต่ว่าห้ามหล่อกว่าพี่เวียนะ <laughs> ยังไงมีโอกาสมาเจอกันอีกนะครับ บ๊ายบาย
ขอให้เธอไม่จากไป
ยังจำบ่ลืมคนที่ให้ยืมน้ำใจ มือที่ยื่นมาแตะไหล ในวันใจเปื้อนน้ำตา มีคำว่าเพื่อนส่งผ่านมาคอยนำพา ร่วมเจ็บร่วมจนเคียงบ่า จนก้าวมายืนจุดนี้ บนทางที่มีความเศร้าเป็นเงารุกรานจากทุ่งเข้ามาบากบัน อยู่ในโรงงานหลายปี ทางเดินบ่นิ่ง หลายสิ่งรุมเร้าชีวิตอยู่ได้เพราะมีเพื่อนดี ช่วยทันทุกที่มีภัย เจ็บแทนกันได้ร้องไห้ด้วยกันยามจน ในคราวขัดสน เหรียญสิบเคยแบ่งกันใช้ เป็นผู้ช่วยลุ้น เป็นกองหนุนในทุกก้าวใจ เพื่อนแท้แปลว่าอะไร อธิบายด้วยคนคนนี้ ยังจำได้ดีว่าเคยเป็นหนี้น้ำใจ ห่างกันหลังเข้างานใหม่ แล้วบ่เจอกันสักที วันที่ยิ้มได้ อยากให้เพื่อนมาร่วมยินดี อดีตสาวโรงงานคนนี้ ยังคอยใช้หนี้ น้ำใจ
เกิดจากความรักรักรักความผูกพันในใจไม่มีใครคนใดทดแทนได้เหมือนเธอ หากขาดกันไปวันใดหัวใจมันคงละเมอ ก็ เพราะว่าเรานั้นเป็นคู่กัน เกิดจากความรักรักรักความผูกพันในใจไม่มีใครคนใดทดแทนได้เหมือนเธอ หากขาดกันไปวันใดหัวใจมันคงล้างมา ก็เพราะว่าเรานั้นเป็นคู่กัน หากขาดกันไปวันใดหัวใจมันคงล้างมา ก็เพราะว่าเรานั้นเป็นคู่กัน I love you.